สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำหอยทอดรสเด็ดนะคะ แป้งสูตรนี้กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูหอยทอดส่วนผสมหลักตัวแรกเลยก็คือหอยแมลงภู่ค่ะ ให้เลือกซื้อแบบสดๆนะคะ เนื้อหอยจะมีความหวาน เวลานำมาทำหอยทอดจะมีความอร่อยมากยิ่งขึ้น ใครจะซื้อแบบเป็นตัวๆมาแกะเองก็ได้ หรือว่าซื้อแบบที่เขาแกะแล้วนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนั้นก็ได้ค่ะ ตามมาด้วยไข่ไก่จะใช้เบอร์อะไรก็ได้นะคะ ถั่วงอกเด็ดหาง น้ำเย็นจัด ต้นหอมซอย แล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยก็จะมีเกลือป่น ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ และในส่วนของแป้งหอยทอดเราจะใช้แป้งด้วยกันทั้งหมด สาม ชนิดค่ะ ตัวแรกก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ ตามมาด้วยแป้งข้าวโพด แล้วก็สุดท้ายทีเด็ดเคล็ดลับที่จะทำให้แป้งหอยทอดของเรามีความกรอบอร่อยมากยิ่งขึ้น ก็คือแป้งทอดกรอบค่ะ ใครที่กำลังมองหาแป้งทอดกรอบดีๆสักตัวไว้ติดครัวนะคะ แม่ซีกล้าแนะนำยี่ห้อนี้เลยค่ะแป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาวนะคะ เนื่องจากผลทดลองในการใช้เนี่ยอย่างคลิปล่าสุดนะคะ เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอด แม่ซีทำเสร็จประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็นค่ะ จากนั้นแบ่งใส่จานเล็กๆ วางไว้บนโต๊ะ ผึ่งลมไว้ทั้งคืนเลยนะคะ เช้ามาเนี่ยมาลองทานปรากฏว่ายังกรอบอยู่เลย ประทับใจมากๆนะคะ ก็เลยอยากจะบอกต่อแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆลองใช้ดูค่ะ ยังไงถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อนะคะ จะแปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ในคอมเมนต์ค่ะ สามารถกดเข้าไปดูกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ มาเริ่มผสมแป้งกันก่อนนะคะ ใส่แป้งทั้งสามชนิดลงไปได้เลยค่ะ แป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาวนะคะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพด สำหรับอัตราส่วนแม่ซีใส่ไว้ให้ใต้คลิปแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านกันได้นะคะ จากนั้นเราจะปรุงแป้งนะคะ ให้มีรสชาตินิดๆค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยนะคะ ผงปรุงรส แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ คนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ใส่น้ำเย็นจัดลงไปค่ะ น้ำเย็นจัดนะคะ จะทำให้แป้งของเราเนี่ยมีความกรอบมากขึ้น แล้วก็กรอบนานขึ้นค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งเนียนดีไม่เป็นเม็ดค่ะ พอแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะแรปด้วยฟิล์มถนอมอาหารค่ะ จากนั้นจะวางทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แป้งอิ่มน้ำ เวลานำไปทอดแป้งจะได้ไม่กระด้างค่ะ ระหว่างที่พักแป้งเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ซึ่งทำได้ง่ายแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ โดยการใช้น้ำจิ้มไก่แล้วก็ซอสพริก ผสมในอัตราส่วนเท่าๆกันค่ะ เช่น ถ้าใช้น้ำจิ้มไก่สองช้อนโต๊ะ ก็ใช้ซอสพริกสองช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ซอสพริก เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็พักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จริงๆแล้วใครจะหมักแป้งไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะ ยิ่งแช่ข้ามคืนนะคะ แป้งก็จะยิ่งอร่อยขึ้นนะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เราจะมาทอดกันเลยนะคะ โดยการตั้งกระทะใช้ไฟกลางค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปสักประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ระหว่างที่รอให้น้ำมันร้อนเราก็จะมาตักแป้งกันเลยนะคะ อย่าลืมคนก่อนนะ แล้วก็ตักแป้งสักประมาณนี้ค่ะ เกือบเต็มกระบวยนะคะ ใส่หอยลงไปค่ะ ตามชอบได้เลย ตามด้วยต้นหอมซอยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เนี่ยค่ะ นำไปทอดเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าหอยดูน้อยไปเติมได้ค่ะ พอแป้งเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ก็ตอกไข่ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตีให้แตกแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็จะทอดด้วยไฟกลางแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งด้านล่างเนี่ยจะเหลืองกรอบดีค่ะ แอบดูได้นะคะ แบบนี้ยังไม่ได้ค่ะ ทอดต่อไปอีกนิดนะคะ ใครชอบแบบกรอบๆนะคะ ก็ทอดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็ทอดแค่พอให้ผิวแป้งเนี่ยเป็นสีเหลืองก็พอนะคะ แม่ซีชอบกรอบๆก็ทอดอีกหน่อยค่ะ โอเค ได้แล้วนะคะ กลับด้านค่ะ อีกด้านหนึ่งไม่ต้องทอดนานนะคะ แค่พอให้สุกเป็นสีเหลืองก็พอแล้วค่ะ อีกนิดค่ะ โอเคค่ะ พอได้ที่นะคะ เราก็เขี่ยแป้งไปไว้ข้างๆค่ะ แล้วก็จะใส่ถั่วงอกลงไป ตามชอบนะคะ เติมซีอิ๊วขาวลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ พอให้ได้กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็พริกไทยป่น หยิบมือเล็กน้อยนะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ให้พอสะดุ้งไฟนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊ส แล้วก็จัดใส่จานได้เลยค่ะ วางถั่วงอกลงไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วย แป้งหอยทอดเลย โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยค่ะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มของเรานะคะ และแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาชิมแล้วค่ะ ได้ยินเสียงกรอบไหมคะ นี่กรอบมาก ราดน้ำจิ้มลงไปนะคะ ชิมกันเลย อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวแป้งเนี่ยจะมีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ รสชาติก็พอดีเลยค่ะ ตัวหอยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเราเลือกหอยสดนะคะ ก็จะมีความหวานอร่อย ทานกับน้ำจิ้มนะคะ ลงตัวมากๆ อร่อยมากๆ แนะนำเลยค่ะว่าต้องทำนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ